สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มีแต่เรื่องไปเริ่มต้นกันที่ U23 อุ่นเครื่องเอาชนะอินเดียไป 4-0 จากประตูของศิรภพวันดีเป็นการยิงฟรีคิกยัดเสาแรกและมีจุดโทษอีก2ลูกจากพลเอกมณีกรและก็ชัยพลอดทนปิดท้ายด้วยลูกยิงของธนกฤษโชติเมืองปักโดยแนวคิดแล้วก็ไอเดียของแมตช์นี้โค้ชวังธวัชชัยณรงค์อ่องตระกูลก็จัดตัวจริงซึ่งเคยร่วมงานกันมาก่อนตั้งแต่ชิงแชมป์อาเซียนจนถึงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกมาผสมกันโดยพยายามเอาผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดที่สามารถเรียกตัวมาได้ลงสนามพร้อมกับหน้าใหม่ที่ถูกเรียกไปในช่วงเดือนตุลาคมที่อุ่นเครื่องกับจีนทำให้เกมรุกกลายเป็นภาพใหม่หน้าเป้าเป็นยศกรบุรพาซ้ายชินเงินผู้ตันหยงแล้วก็ขวาศิรภพวันดีส่วนเพลย์เมคเกอร์เป็นธนกฤษโชติเมืองปักก็ถือว่าเกมอึดอัดในช่วงแรกครับแต่ว่ามันมีฟรีคิกเป็นตัวปลดบล็อกก็หลังเกมโค้ชวังให้สัมภาษณ์บอกว่าผลการแข่งขันถือว่าเกินเป้าและก็ขอให้เครดิตกับนักบอลที่ลงไปแสดงถึงความกระหายโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ไม่มีบอลแล้วก็เปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกรุกเป็นรับที่เรียกว่า transition ตรงนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแต่มีหลายจุดที่ต้องปรับแก้ก่อนไปลุยซีเกมซึ่งก็บอกว่าอินเดียเป็นทีมที่น่ากลัวในตอนแรกเพราะว่ามีคอนเซปต์วิธีการเล่นชัดเจนในการสร้างทีมขึ้นมาและตัวริมเส้นเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวเยอะจริงๆแต่นั้นเนี้ยก็ต้องให้ข้อมูลกันตรงๆว่าการที่ไทยชนะขาดก็เพราะว่าอินเดียชุดนี้มันคนละชุดกับที่อุ่นเครื่องแล้วก็บุกไปเอาชนะและก็เสมอกับอินโดในช่วงก่อนหน้านี้2เกมเอาเป็นว่าขุมกำลังที่เจอกับไทยเนี่ยมันอ่อนลงไปแต่เราก็ต้องชมตัวเองด้วยนะครับที่สามารถถล่มเขาขาดได้เพียงแต่ว่าแต่ละลูกก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่มันมาจากจังหวะเป็นลูกนิ่งแล้วก็จุดโทษมากกว่าส่วนการเปิดเกมแบบ Open Play ที่บุกเข้าใส่เขาแล้วต้องการยิงเพื่อเพิ่มความมั่นใจตรงนี้มันไม่ได้เลยอย่างลูก 4-0 ก็เป็นจังหวะสวนกลับเลยกลายเป็นว่าเวลาเราบุกขึ้นไปเนี่ยเราพยายามจะยิงประตูให้ได้แต่มันจบไม่ลงที่ซ้อมมาก็เน้นความหลากหลายทั้งเรื่องของการเปิดด้านข้างไปสุดเส้นแล้วก็หักย้อน cut back กลับมาหรือว่าลูกเปิดค่าแนวรับที่เรียกว่า early cross คือน้องๆเนี่ยก็พยายามจะเล่นทุกจังหวะให้มันไม่ซ้ำกันแล้วก็สร้างสถานการณ์เกมรุกใหม่ๆตลอดเพราะเหมือนกับโค้ชวังก็รู้ดีนะครับในฐานะที่เป็นนักบอลมาก่อนแล้วพอก้าวเป็นโค้ชเนี่ยในซีเกมในอาเซียนเวลาเราเจอทีมคู่ต่อสู้น้อยทีมครับที่จะมาเล่นเปิดเกมแลกกับเราโอเคช่วงตอนอาเซียนเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์แบบนั้นบ้างบางช่วงเวลาแต่พอมาเล่นในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเรามาแบบ full team ผู้เล่นดูเข้าขากันแล้วเกมรับแดนบนค่อนข้างดุดันในจังหวะ pressing เอาเป็นว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขารู้ว่าด้อยกว่าเราเขาก็รับเต็มตัวแล้วรอจังหวะในการโต้ส่วนทีมที่คิดว่าสูสีจากที่เราเองเป็นฝ่ายตั้งรับตอนที่โค้ชวังมาทำในชิงแชมป์อาเซียนมันก็จะเปลี่ยนไปภาพในซีเกมผมเชื่อว่ามันจะมีจังหวะเปิดแลกกันหรือบางทีเราอาจต้องบุกใส่เขาเป็นส่วนใหญ่ในฐานะเจ้าบ้านดังนั้นที่หลายครั้งล้ำหน้าจังหวะจ่ายขาดขาดเกินเกิน timing ในการเคลื่อนที่มันไม่ตรงกันนัดนี้ถ้าเกิดมันเนียนๆหน่อยเนี่ยมากกว่า4ลูกก็ทำได้ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับพอคนไปมองผลการแข่งขันบอชนะอินเดีย 4-0 แล้วยิงขาดผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยรู้เลยว่าบางคนไม่ได้ดูเกมด้วยซ้ำไปเพราะเป้าหมายใน2เกมนี้ของโค้ชวังคือทดสอบเกม Open Play คือเปิดใส่คู่ต่อสู้ อยากจะได้ประตูในช็อตแบบนั้นมากกว่าไอ้จุดโทษฟรีคิกมันเป็นผลพลอยได้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นโบนัสในการทำให้ทีมคลายความกดดันแต่ขึ้นชื่อว่าฟุตบอลที่ต้องเป็นเกมรุกทั้งโค้ชแล้วก็ผู้เล่นซ้อมกันมายังไงก็คงอยากเห็นการทำประตูด้วย pattern ที่ซ้อมมาเพราะมันแสดงให้เห็นว่าคู่ต่อสู้ตามเกมของเราไม่ทันคราวนี้โดยวิธีการสร้างมันก็ต้องชัดเจนว่าโค้ชวางจะทำบอลสไตล์ไหนแต่พอเราไปดูนะครับเขาเล่น2แบบอยู่แล้วและก็ดูหน้างานว่ารูปแบบไหนเหมาะสมบางทีเจอกับทีมในกลุ่มที่เราคิดว่าเราเหนือกว่าโค้ชวางยังเลือกที่จะไม่ครองบอลเลยครับแต่ไป pressing แดนบนแทนคือตอนนี้บอลสมัยใหม่มันก็ไม่ได้มี pattern อะไรตายตัวเพราะเห็นได้ชัดว่าเดี๋ยวนี้ทีมที่ครองบอลน้อยมีโอกาสจะชนะมากกว่าเพราะว่าการเก็บบอลไว้กับตัวแต่ไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้มันก็คือการต่อบอลที่พร้อมจะผิดพลาดและก็เสียประตูได้เหมือนกันไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับตอนตั้งไข่ทีมใหม่ๆที่โค้ชวางไม่มีเวลาในการเตรียมตัวเลยคล้ายๆกับแอนโทนีฮัสซันนี่แหละครับเริ่มต้นในแมตช์กับติมอร์ชนะ 4-0 และไปเสมอเมียนมา 0-0 ก็โดนวิจารณ์ยับเลยเพียงแต่ว่าตอนเปลี่ยนจากกายะมาเป็นโค้ชวังเนี่ยเสียงมันอาจจะแตกมีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยปะปนกันไปแต่พอมาเป็นอีชีกับฮัสซันอันนี้ค่อนข้างเอกฉันท์ว่าไทม์ไลน์ในการปลดมันทำให้การทำงานของฮัสซันจะพลาดไม่ได้ฉะนั้นเมื่อวันนี้กลับมาที่ U23 โค้ชวังติดตั้งระบบเรียบร้อย character ของผู้เล่นเราจะรู้เลยนะครับว่าถ้าคนนี้ไม่มาใครจะไปเล่นแทนอย่างชัดเจนเลยคือแผง back four เราก็จะรู้นะครับว่าวาริชชูทองไม่มาก็เอาอัตพลแสงทองมาเล่นอาจจะทดแทนกันแบบ 100% ไม่ได้แต่วิธีการก็จะปรับเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆตามความสามารถของผู้เล่นฉะนั้นความน่ากลัวในการทำงานของอาชีพโค้ชว่าจะเป็นสโมสรหรือว่าทีมชาติยิ่งทีมชาติยิ่งชัดนะครับพอคุณทำทีมไปสักพักหนึ่งแล้วผลงานมันเริ่มอิ่มตัวตัวผู้เล่นมันขยับ squad ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วแล้วกลายเป็นว่าเราเริ่มคาดหวังผลการแข่งขันที่มันดีขึ้นกับเกมที่มันใหญ่กว่าเดิมมากกว่าอาเซียนไปเอเชียแล้วเราก้าวไม่ผ่านพอกลับมาสร้างทีมหรือว่าปรับใหม่เราไม่ได้มีองค์ประกอบที่มันเยอะขนาดนั้นเหมือนที่ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเป็นอันนี้มันก็จะสร้างความสับสนให้กับโค้ชว่าแนวทางที่ทำอยู่เนี่ยเฮ้ยมันใช่หรือไม่ใช่จากที่มันเคยดีทำไมบอลมันไม่ชนะหรือว่าคู่ต่อสู้รับมือได้หมดพอรับมือได้หมดก็เริ่มจะเปลี่ยนวิธีการพอเปลี่ยนวิธีการมันไม่ใช่ตัวเองก็ต้องไปหาผู้เล่นที่มี character ที่มันเข้าแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีแบบนั้นนะครับน้อยมากที่ผู้เล่นไทยจะสามารถเล่นได้2หรือ3ตำแหน่งในคนคนเดียวเพียงแต่ว่าชุดนี้มันพอมีมันก็เลยทำให้เวลาขาดตัวที่เป็นความหวังของทีมอย่างในแคมป์เนี่ยชัดเจนเลยนะครับทั้งคณะและก็เสกสรรหายไปแต่กลายเป็นว่าชัยพลขึ้นไปเล่นก็ไม่ได้แย่เพียงแต่คุณภาพและสิ่งที่โค้ชวางอธิบายไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงในแง่ของความเฉียบขาดที่เด่นมากแล้วถือว่าตาถึงก็คือการเอาชิงเงินผู้ตันหยงขึ้นมาผมมองว่าเขาพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากแคมป์ที่จีนมาถึงตรงนี้ในแมตช์กับอินเดียชัดเจนเลยว่าจังหวะจากโคนมันดู smooth มากขึ้นในการเล่นร่วมกับเพื่อนลองตัดภาพไปดูนะครับทัวร์นาเมนต์ของศิรภพวันดีที่เล่นในชิงแชมป์อาเซียนก็ได้ผมว่าน้องเนี่ยมันมีของอยู่แล้วแต่มันต้องการโอกาสและเวลาในการก้าวข้ามปรากฏว่าดันไปโชว์ฟอร์มดีในแมตช์กับอินโดนีเซียคราวนี้เปลี่ยนทุกอย่างเลยจากเลี้ยงจี้ไม่ผ่านคราวนี้เลี้ยงผ่าน1ต่อ1ตัดเข้าในยิงประตูได้ กลายเป็นว่ามาตรฐานจากในสโมสรที่เขาทำได้ก็ถูกเอามาใช้ในทีมชาติอันนี้เป็นคำจำกัดความชัดเจนเลยครับว่านักเตะบางคนดีในสโมสรแต่มันก้าวไม่ผ่านในทีมชาติทำไมมันถึงมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะหัวใจและก็การรองรับแรงกดดันของแต่ละคนมันไม่เท่ากันซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นจุดเด่นของโค้ชวังในการประกอบร่างทีมในช่วงเวลาสั้นๆที่เขาจะมีวิธีในการพูดเพื่อให้นักบอลเนี่ยเห็นภาพจากประสบการณ์โดยตรงแม้ว่าสไตล์ในการพูดอาจจะไม่ได้กระตุ้นหรือว่าดูเร่งเร้าอะไรแต่มันคือการอธิบายเพื่อให้วิธีคิดแล้วให้นักบอลเนี่ยไปตัดสินใจในช้อยที่ดีที่สุดส่วนข่าวดีก็มีต่อเนื่องครับจากตัวผู้เล่นของ BG ที่ติดปัญหาว่าชานนท์กับวาริศจะเป็น2คนที่โค้ชวันเนี่ยอยากได้ทั้งหมดแต่ BG อาจจะปล่อยมาไม่ได้โดยให้เลือกคนใดคนหนึ่งซึ่งแน่นอนครับประเด็นของซีเกมมันชัดเจนตั้งแต่มีการต่อรองกันแล้วว่าถ้าไม่หยุดลีกในช่วงซีเกมสโมสรต้องปล่อยตัวมาช่วยในชุดนี้อย่างน้อยทีมละคนหรือ2คน BG ก็ไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขรวมถึงทีมอื่นด้วยเพียงแต่ว่าโค้ชเองเนี่ยอาจจะเป็นเลือกผู้เล่นเราจิ้มออกมาไม่ได้ต้องให้สโมสรเป็นคนพิจารณาโดยวาริสเนี่ยผมว่าค่อนข้างยากเพราะว่าเขาอยู่ในข่ายที่อีชีจะใช้อยู่แล้วในการฝึกซ้อมและในช่วงซีเกมบอลลีกมันก็เตะด้วยเลยกลายเป็นน่าจะจบที่ชานนท์ธรรมาอีกหนึ่งคนที่ได้มาเสริมรวมกับชนภัทรบัวพันธ์ตรงนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับทีมอื่นก็เป็นเหมือนกันคือเขาไม่ต้องปล่อยมาช่วยทีมชาติก็ได้เนื่องจากมันไม่ตรงตามปฏิทินฟีฟ่าและที่สำคัญ U23 ผมก็เน้นย้ำมาตลอดว่ามันไม่ได้มีกฎนี้เหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่ก็เลยเป็นภาวะจำยอมของโค้ชทีมชุดนี้ที่ต้องแก้ปัญหาและมีแผน2แผน3ในใจตลอดเดี๋ยวภาพคงชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บตัวอีก3วันและก็จะอุ่นเครื่องกับอินเดียแบบปิดอีก1เกมแล้วปล่อยนักบอลไปพักจากนั้นมารวมอีกรอบหนึ่งคือ24และก็จะเห็นรายชื่อนักเตะชุดสุดท้ายของซีเกมถ้าได้ดูเนี่ยผมว่าจะเน้นเรื่องของการจบสกอร์และเพราะโค้ชวังพูดหลายครั้งมากนะครับ timing ในการวิ่งขึ้นลงทั้ง support แล้วก็ cover กันเวลาได้บอลแล้วก็เสียบอลมันเป็นปัญหามาตั้งแต่แคมป์แรกอยู่แล้วที่เขาเข้ามารับงานเพราะมันขาดตัวหลักไปในซีเกมไม่ได้มาเหมือนในชุดชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกยังไงมันก็ต้องขับไปซ่อมไปกันใหม่แต่ผมเห็นภาพนะครับว่าชุดนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลยและเผลอๆยังมีหลายคนดีพอจะไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายด้วยเมื่อบวกกับตัวที่หายไปก็เป็นชุดที่น่าดูเหมือนกันแม้ว่าตอนแรกคิดว่าอาจจะไปไม่รอดแต่ก็กลับมาอยู่กับร่องกับรอยจนได้ จากนั้นครับชุดใหญ่ของแอนโทนีฮัสซันแล้วก็ทัพช้างศึกหลายๆคนเดินทางไปเรียบร้อยนะครับถึงศรีลังกาแล้วด้วยแต่ว่าก่อนไปก็ถือว่าโทรมจัดเพราะว่าซ้อมท่ามกลางแดดที่ร้อนระอุแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าหนาวแล้วแต่ว่าไปเตะศรีลังกาเนี่ยฮัสซันเขามีแนวคิดนะครับว่าจะพยายามซ้อมให้ตรงกับเวลาของการแข่งขันให้ได้ซึ่งวันแข่งเนี่ยเวลาท้องถิ่นที่ศรีลังกาคือบ่าย 3กว่าผมบอกเลยว่าพวกตัวยุโรปเนี่ยโอ้โหตับแลบแน่นอนและยิ่งเกมของฮัสซันเร็วแบบนี้การปรับตัวเรื่องของระบบหายใจการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อและก็ร่างกายยังไงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าแอนโทนีก็ยืนยันนะครับว่าเป้าหมายแน่นอนมันคือ3คะแนนแล้วการเสียสุภชัย ไม่ได้รู้สึกดีเลยแต่ก็แอบหวังว่าอาร์มจะกลับมาได้เร็วแล้วก็แข็งแรงกว่าเดิมซึ่งเชื่อว่าที่มีอยู่ตอนนี้ดีพอจะชนะและคว้า3คะแนนจากศรีลังกาได้ส่วนการเรียกวาริสมาแทนเพราะว่าเห็นเควินมีอาการเจ็บที่น่องแล้วพอไปดูแบ็คเนี่ยมันมี3+1ก็คือธีราทรเนี่ยถ่างไปเล่นแบ็คซ้ายแทนเควินได้เลยต้องการกำลังเสริมมาเพิ่มเติมแต่แนวรุกเนี่ยมันมีมากพออยู่แล้วโดยการไปเยือนก็ไม่ได้กังวลอะไรเพียงแต่ว่าสภาพแวดล้อมมันอาจจะไม่เหมาะกับทีมสักเท่าไหร่คืออาจจะบอกว่าเป็นเกมที่เอาตัวรอดแต่ด้วยรูปแบบแล้วก็วิธีการคอนเซปต์มันชัดแล้วนะครับว่าจะเล่นแบบไหนเพียงแค่พอบุกปุ๊บเนี่ยเวลาเสียบอลมันมีปัญหาในการจะตัดคืนคือเกมรับเนี่ยมันเอาบอลโต้กลับของคู่ต่อสู้ไม่อยู่ซึ่งฮัสซันยืนยันว่าเขาได้แก้ตรงจุดนี้ก่อนเป็นประเด็นแรกส่วนนักบอลจะทำได้ดีแค่ไหนก็ต้องไปประเมินหน้างานด้วยว่าศรีลังกามีความเข้มข้นในเกมรุกที่ดีกว่าเดิมไหมเนื่องจากในยุคของอิชิเนี่ยเขาเน้นเกมรับเป็นส่วนใหญ่และผมจำได้ว่าก็รับลึกจนไทยเนี่ยยิงได้แค่ลูกเดียวโดยที่เขาเนี่ยแทบจะไม่มองจังหวะขึ้นมาโต้กลับใส่เราเลยถ้ามันไม่มีพื้นที่ในการเล่นจริงๆโอเค3ชั่วโมงกว่ากับการเดินทางนั่งเครื่องไปผมว่ายังสบายๆนะครับส่วนการต่อรถไปที่โรงแรมก็อีกประมาณชั่วโมงนึงแต่ว่าเดินทางไปซ้อมเนี่ยสนามค่อนข้างไกลพอสมควรเจ้าภาพจัดให้เนี่ยเป็นธรรมดานะครับเราเป็นทีมเยือนก็คงต้องทำใจแล้วก็บริหารจัดการตัวเองแต่ว่าสนามแข่งยังมีข้อดีคือมันใกล้เพียงแต่ว่าชีวิตทุกวันก่อนที่จะถึงวันอังคารที่18เนี่ยเราจะได้ซ้อมสนามจริงแค่ครั้งเดียวก็คือ Official Training วันที่17ฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ต้องไปลงรายละเอียดในการซ้อมซึ่งผมคิดว่าอาจจะไปทำตรงนั้นยากด้วยนะครับเดี๋ยวโดนคู่แข่งสเกลเอาเลยคิดว่าน่าจะพยายามแก้ไขแล้วก็บอกทุกคนไว้ตั้งแต่ในช่วงของการดูวิดีโอพูดคุยเก็บตกรายละเอียดแล้วก็ไปซ้อมในช่วงเช้าก่อนจะเดินทางเมื่อวานไปแล้วส่วนผลการแข่งขันเนี่ยเราเจอศรีลังกาอย่างน้อยขี้เหร่สุดครับขอเสมอไว้ก่อนแต่เอาจริงเนี่ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนแปลงเราคิดว่ามันต้องดีกว่าสมาคมก็ต้องทำให้เห็นแล้วครับรวมถึงฮัสซันด้วยกับเกมนี้ว่าคุณจะพาทีมกลับมาในสถานการณ์แบบไหนแต่ถึงแม้จะชนะศรีลังกายังไงเกมสุดท้ายคุณต้องวัดกับเติร์กอยู่ดีและมีเงื่อนไขเดียวที่ต้องชนะเติร์กด้วยเพื่อผ่านเข้าสู่เอเชียนคัพรอบสุดท้ายส่วนแต้มของ FIFA Ranking เราจะบวกเพิ่มมา 4.77 แต้มถ้าเกิดแพ้เนี่ยติดลบมากถึง 20.23 คะแนนเลยนะครับเพราะว่าอันดับโลกของศรีลังกากับเติร์กเนี่ยห่างกับเราพอสมควรแต่เราพลาดให้เติร์กไปเนี่ยผมจำได้ว่าติดลบน่าจะ16แต้มกว่าๆฉะนั้นอย่าแย่ถึงการแพ้ชนะได้แต้มน้อยก็ยังโอเคค่อยๆขยับไปทีละนิดถ้าเอาได้เนี่ยก็จะขึ้นมาอยู่อันดับ94ของโลกก็ตามเชียร์กันนะครับซึ่งผมคิดว่าสนามสภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โคลัมโบเรดคอสต้องลุ้นในเรื่องของวิธีการว่าเราจะเอาตัวรอดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งแค่ไหนซึ่งก็ต้องพึ่งประสบการณ์ของผู้เล่นด้วยพวกตัวเก่าเนี่ยน่าจะเติมเต็มแล้วก็คุมจังหวะช่วยโค้ชข้างสนามได้เยอะ18พฤศจิกายนวันอังคารที่จะถึงนี้ 17:15 น.นะครับเริ่มแข่งขันไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport แล้วก็ Tuition Now รับหน้าที่ในการถ่ายทอดสดครับขยับไปดูประเด็นของ ONE Championship โอ้โหวันนี้ศึกใหญ่นะครับ ONE 173 ก็คับคั่งด้วยคู่มวยดีๆที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็อาจจะมีดราม่าหน่อยกับการชั่งน้ำหนักซึ่งมันยากมากนะครับในกติกาของ ONE เพราะมันมีเรื่องของการทำน้ำหนัก แล้วก็เสร็จปุ๊บต้องมีค่าน้ำที่ต้องผ่านตามเกณฑ์ด้วยไอ้ค่าน้ำเนี่ยเราใช้คำนี้กันมาแต่จริงๆมันก็คือปริมาณน้ำที่อยู่ในร่างกายของนักมวยต้องผ่านเกณฑ์ที่มีความปลอดภัยตามกฎที่วันแชมเปี้ยนชิพตั้งไว้ดังนั้นการชั่งน้ำหนักแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันโคตรยากเลยแต่แฟนมวยบางคนก็ไม่เข้าใจตอนหลายๆคนตกตาชั่งเนี่ยก็ด่ากันเละเทะรถถังเนี่ยโดนจนยับเลยแต่เมื่อวานที่ผ่านมากลายเป็นว่าเขาชั่งทีเดียวผ่านทั้งที่ตอนแรกเนี่ยออกมาชั่งช้าด้วยนะครับประมาณสัก 40-50 นาทีจนลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะออกมาชั่งหรือเปล่าแต่เขาพยายามทำน้ำหนักเขากะทำทีเดียวผ่านเลยไม่อยากออกมาชั่งแล้วกังวลก็คือเอาให้ชัวร์วิ่งอยู่ในห้องให้น้ำหนักมันลงเพื่อกะว่าเอาทีเดียวอยู่ส่วนน้องโอเนี่ยกลายเป็นตกตาชั่งครับน้ำหนักกับผ่านซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการชกมวยไทยเนี่ยยังไงก็สบายนะครับตรงนี้เพราะว่าเราเอาแค่น้ำหนักแต่ว่ากติกาของวันเนี่ยพอมีค่าน้ำเข้ามาตรงนี้มันยากเพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดนักมวยขาดน้ำเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องของสมองและก็เรื่องของอาการช็อกต่างๆแล้วน้องโอชั่ง2รอบนะครับดันไม่ผ่านก่อนจะมาผ่านในช่วงหลังจะหมดเวลาในการชั่งน้ำหนักไปแล้วซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้สวมกอดกันนะครับน้องโอกับรถถังเพราะว่าจริงๆก็อยากจะชกมวยเนี่ยไม่ต่อยกันเนี่ยรายได้ไม่เกิดแล้วเสียหายด้วยเพราะว่ามันเป็นศึกใหญ่ที่ญี่ปุ่นคนก็รอซื้อบัตรผมว่าน่าจะน่าดูกว่าคู่เอกด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับซูเปอร์บอลกับโนอิริเพราะนี่คือหนึ่งในไฟท์ที่มีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันที่รถถังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้หลังเสียแชมป์จากการตกตาชั่งไปก่อนหน้านี้แต่ครั้งนี้โหวินัยดีมากนะครับรถถังยังกระหายที่อาจจะแก้ตัวจากการหายไปทั้งอาการบาดเจ็บด้วยแล้วก็ฟอร์มในช่วงหลังที่อาจจะไม่ได้ดุดันแต่ยี่ห้อของการ entertain เนี่ยยังคงอยู่ครบถ้วน 100% เพียงแต่ว่าไม่ง่ายนะครับน้องโอที่ชั่งผ่านเนี่ยอาการไม่เท่าไหร่แต่ว่ารถถังเนี่ยน่าจะลดหนักในช่วงก่อนชั่งนะครับต้องออกมาโพสต์ขอโทษแฟนมวยเนื่องจากว่าหลังจากที่เขาชั่งน้ำหนักผ่านกลายเป็นรถถังก็ชกเองไม่ได้เหมือนกันแล้วต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปให้น้ำเกลือไฟก็ต้องถูกยกเลิกไปโดยปริยายในมุมรถถังเนี่ยผมก็ทราบข้อมูลนะครับจากคุณติ๊บตระกูลมวยซึ่งก็มีโอกาสได้ทำคลิปชี้แจงเล่าให้แฟนมวยฟังว่าไอตอนลดหนักผ่านเนี่ยโอ้สบายเลยนะครับก็เดี๋ยวมากินมาพยายามฟื้นฟูร่างกายแต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งอากาศที่ญี่ปุ่นมันเย็นแล้วรถถังเนี่ยอาจจะไม่คุ้นแม้ว่าจะเคยไปชกที่ญี่ปุ่นก็ตามแต่มันคนละอย่างกันนะครับในวัยที่อายุเยอะขึ้นด้วยแล้วก็หลายองค์ประกอบอยู่ดีเขาก็มีอาการเป็นตะคริวทั้งตัวและหัวใจเนี่ยก็เต้นแรงนะครับชีพจรเนี่ย100 กว่าเลยต้อง save นักกีฬาไว้ก่อนและคนจะบอกว่าเฮ้ยรถถังเนี่ยแกล้งหรือเปล่าที่ไฟนี้ตัดสินใจป่วยซะเลยเพราะกลัวว่าถ้าเกิดตกลงค่าตัวในการหักเปอร์เซ็นต์ของน้องโอแล้วจะชกกันได้ดันแพ้ขึ้นมาแล้วจะเสียหายเพราะเอาจริงเนี่ยร่างกายของน้องโอเนี่ยฟิตเปรี้ยมากนะครับในไฟนี้แล้วหลายๆคนก็บอกว่าถึงแม้น้องโอจะอายุเยอะแต่ผ่านมวยมาแบบโชคโชนมากถ้าเกิดสมมติรถถังดันปิดเกมสั้นน็อกไม่ได้ในช่วงยก1ยก2เกมยาวเกิดพลิกเสร็จน้องโอขึ้นมาใครจะไปรู้ตรงนี้ก็อธิบายกันแบบไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายนะครับกลับไปเรื่องเดิมนักมวยเวลาอยากจะชกอยากมีโปรแกรมเนี่ยเขานึกว่าเลยนะครับว่าถ้าเขาจะได้เงินคือการขึ้นบนเวทีแล้วระฆังดังเป้งนั่นคือการชกแล้วจะได้ค่าตัวแต่อันเนี้ยไม่ได้อะไรนั่นหมายความว่าทั้งสองคนซ้อมมวยฟรีและอาชีพนักมวยอ่ะมันเป็นนักสู้แล้วมันจะมาหนีกันทำไมเพราะว่าหนีกันครั้งนี้คุณชาตรีก็จับมาประกบอยู่ดีแม้ว่าอันดับของแต่ละคนอาจจะไม่ได้สูสีและดีพอ แต่ ONE อำนาจจัดไฟหรือว่าโปรโมเตอร์ที่มีคุณชาตรีก็ยังเป็นใหญ่อยู่เพราะว่า ONE Championship เนี่ยมันเป็นองค์กรมันไม่ใช่เหมือนสถาบันพวก WBC WBA WBC IBF พวกนั้นเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเขามีคณะกรรมการกลางจะไปสั่งซ้ายหันขวาหันเนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยแต่ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมวงการมวยสากลก็เป็นนะครับของ ONE เนี่ยชัดเจนว่าเวลาประกบเขาต้องเอาคนที่มียอดวิวมีคนที่สนใจอยากจะซื้อบัตรไม่งั้นเขาจะทำธุรกิจหรือว่าขายลิขสิทธิ์ได้ยังไงส่วนเชิงลึกมากกว่านี้ที่บอกว่าโหอาจจะย้ายสังกัดในอนาคตหรือเปล่าสัญญามีปัญหาไหมไม่อยากอยู่ค่ายนี้แล้วจะข้ามไปฝั่งอเมริกาอย่าง UFC ไหมก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่า UFC จะเอารถถังไปตอนนี้คือต้องเป็นนักมวยซึ่งการจะบูมมวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งในเวที UFC ผมว่าก็เป็นโจทย์เหมือนกันที่พวกเขาเนี่ยอยากจะสู้กับทาง ONE Championship เพียงแต่ว่าสัญญาของรถถังเนี่ยมันก็ยังเหลือผมก็คิดว่าถ้าจะไปปล่อยดองให้มันผ่านไปเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงเพราะถ้าเกิดว่ารถถังไม่มีไฟเลยเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องเงินมันคือเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของความมั่นใจด้วยนักมวยซ้อมอย่างเดียวไม่ต่อยโอกาสจะพัฒนามันก็ยากและวัยของรถถังเนี่ย28จะว่าไปถ้าเป็นอาชีพนักมวยเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงพีคแล้วนะครับเพราะว่านักมวยเนี่ยใช้ร่างกายค่อนข้างเร็วตั้งแต่เด็กเพียงแต่ว่าในสังกัด ONE Championship เนี่ยอายุการใช้งานมันก็ค่อนข้างนานผมเลยคิดว่าไทม์ไลน์หลังจากนี้มันยังคงน่าจับตาอยู่แต่ย้ำแล้วกันครับว่าการต่อยทุกครั้งของรถถังเนี่ยหรือว่าบรรดานักมวยแม่เหล็กที่มีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันมันจะมีสัญญากับ ONE เพิ่มเติมยังไงก็คงไม่ได้ออกกันง่ายๆฉะนั้นผมยังไม่ได้ปัดตกประเด็นนี้เพราะในแง่ของสัญญาตอนนี้รถถังก็ยังไม่ได้เป็นแชมป์โลกระยะเวลาของสัญญามันก็คงจะเป็นเงื่อนไขเดิมจากที่เขาเคยเซ็นอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยขั้นต่ำเหลืออีกมาสักปีนึงแต่เหลือไม่เยอะมากกว่า3ปีแน่นอนเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันมีประเด็นจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ละเอียดดีกว่าส่วนวันนี้นะครับไม่มีรถถังก็ยังมีคู่น่าดูโอเคคู่เอกเป็นซูเปอร์บอลเจอกับโนอิริซึ่งล้มตะวันฉายมาคู่ที่จะมาล้มแชมป์กันนะครับของคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทซึ่งซูเปอร์บอลเนี่ยเป็นแชมป์จริงแล้วก็โนอิริเป็นแชมป์เฉพาะกาลคนน่าจะลุ้นให้ซูเปอร์บอลเนี่ยล้างแค้นตะวันฉายคือส่วนใหญ่ซูเปอร์บอลต่อยช่วงหลังเนี่ยคนไม่ค่อยโอเคถ้ายิ่งต่อยกับนักมวยไทยด้วยกันเนี่ยโอ้โหส่วนใหญ่กระแสเทไปอีกฝั่งนึงแต่ครั้งนี้เนี่ยกลายว่าคนเชียร์เพราะว่าซูเปอร์บอลเนี่ยดูจะต่อยคิกบ็อกซิ่งเป็นธรรมชาติมากกว่ามวยไทยอยู่แล้วแถมการให้สัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจเนี่ยจากไฟต์ก่อนๆที่คนไม่ชอบยังไงต้องรวมกันเฉพาะกิจให้ไปล้างแค้นคืนในฐานะนักมวยไทยส่วนคู่รองนะครับเป็น MMA ในรุ่นฟลายเวทอันนี้ก็น่าดูยูยะวากามัสึเจ้าของแชมป์ต้องเจอกับโจชัวปาซิโอที่เคยเป็นอดีตแชมป์มาก่อนแล้วก็คู่ต่อมาก็คือนาดากะที่เจอกับหนุ่มสุรินทร์นี่เป็นชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทด้วยนะครับคือมวยไทยก่อนหน้านี้รุ่นเล็กสุดมันคือสตอเวทอะตอมเวทเนี่ยเป็นรุ่นที่เล็กสุดของผู้หญิงตอนนี้มีนักมวยไทยมาชิงกันแล้วนี่คือคู่แรกแล้วก็ซุปเปอร์เล็กนะครับขอล้างอายหน่อยในการเจอกับยูกิโยสะที่ล้มเพชรธนงซึ่งเป็นปรมาจารย์ในคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันไฟนี้ก็ถือว่าน่าดูนักสู้หญิงนะครับอย่างสแตมแฟร์เทคก็จะกลับมา comeback พบกับคานะโมริโมโตะในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทซึ่งสแตมเนี่ยไม่ได้ชกกติกานี้นานมากหลังจากไปเอาดีใน MMA รวมถึงเสือคิมที่จะพบกับทางเจคพีคอกในมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทยังมีหลายคู่นะครับผมว่าจับจองซื้อแพ็กเกจกันได้เลยราคา 150 บาทและติดตามรับชมได้ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปเดี๋ยวหลังเกมก็คงจะมาเล่าให้ฟังในคลิปวันหน้าปิดท้ายกระแสซีเกมครับมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่แย่ปะปนกันไปแต่ว่าครั้งนี้เรื่องแย่ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะการออกมาแฉสมาคมกีฬาต่างๆที่ปัญหาสะสมมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับเรื่องของการคดโกงหรือว่าทุจริตเกี่ยวกับเบี้ยเลี้ยงการฝึกซ้อมเงินอัดฉีดหรือแม้แต่อุปกรณ์การฝึกซ้อมซึ่งล่าสุดตะกร้อนะครับก็เงียบมาสักพักใหญ่กลับมาอีกแล้วครับโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบุกไปเยี่ยมสนามตะกร้อแล้วตั้งเป้านะครับว่าจะต้องกวาด 11 เหรียญทองหรือว่าทุกประเภทในฐานะเจ้าภาพในซีเกมและมีการพูดคุยกับพันตำรวจโทสืบศักดิ์ขวัญสืบผู้จัดการทีมของตะกร้อนะครับซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาก็รับปากว่าจะทวงเงินจำนวน 1,900,000 บาทที่นักกีฬาเนี่ยโดนหักหัวคิวไปจากตอนได้2เหรียญทองในเอเชียนเกมต้องเอากลับคืนมาให้ได้และมอบหมายให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาอย่างคุณอรรถกรเนี่ยตรวจสอบเพื่อคืนความเป็นธรรมผมว่าเรื่องนี้มันนานมากแล้วนะครับก็อาจจะยากในการหวังจะแก้ปัญหาเพราะว่าคนที่ทำเนี่ยเขาก็พยายามปิดหูปิดตาในเรื่องของสื่อเรื่องของข่าวอย่างล่าสุดผมทราบมาว่ามันมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้นานมากแล้วนะครับทำกันภายในสมาคมก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ปล่อยเบอร์แล้วก็แต่งตั้งพวกโค้ชใหม่อะไรเพื่อทำงานเดินไปข้างหน้าเอกสารชัดเจนเลยว่ามีการเซ็นกันไว้เพื่อต้องการจะกวาดล้างเรื่องนี้จริงๆแต่พอถึงเวลาก็ทำกันไม่ได้ซึ่งเอาไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าไทม์ไลน์แบบละเอียดให้พวกเราได้ฟังนะครับว่าไอ้ที่มาที่ไปของการหักหัวคิวเนี่ยเขาทำกันยังไงเส้นเงินมันไปทางไหนและทำไมถึงต้องทำกันบอกเลยว่าละเอียดมากและเป็นประโยชน์แน่นอนและเรื่องนี้มันจะเข้าไปในครม.และรัฐบาลต้องรับมือด้วยเพราะจะมีการจัดการแบบจริงจังอย่างแน่นอนทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป Facebook TikTok YouTube กดได้เลยทุกช่องทางสวัสดีครับ